น่า
ไม่รู้อ่ะ
มาแล้วครับเห็นไฟแวบๆแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไง
นี่พี่ก็อยู่คันหน้าเลยพลอย เก่งคันหน้าเนี่ย คันไหน
รถตู้
พี่อยู่คันหน้า
รถตู้
พี่ขับให้เขาเลย
เอาแล้วจะถอยมาทำไมล่ะเนี่ย
ถอยมาบาง
เออ
พอลองดูดิ
นี่ครับขบวนของคุณทักษิณนะครับก็เข้าไปยังศาลฎีกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จะทำไงต่อ
เขาห้ามซูมเข้าไปในศาล เขาห้ามซูมเข้าไปในศาลนะครับระวังนะครับ ละเมิดอำนาจศาลนะครับ เดี๋ยวจะมีหมายจับครับเอ้ยหมายเรียกครับ
พี่ดูกำแพงฝั่งนู้นดิ
เก็บแรงไม่ยืนก่อนเลย ก็ตะโกนแต่ยังอยู่ไกลอยู่
เขาตะโกนเหมือน คุณทักษิณจะได้ยินแล้วนะครับ มาถึงพระแม่ธรณีแล้วนะครับรถนำมาแล้ว ผู้กำกับก็วิ่งมาแล้วครับ ตอนนี้ก็มีการ จัดระเบียบนะครับให้สื่อมวลชนเนี่ยขยับล่นเข้ามาทางฝั่งฟุตบาทอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะเหมือนกับว่าสื่อมวลชนเนี่ยจะเต็มถนนแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
สื่อเป็นร้อยอะมวลชนมวลชนสี่สิบ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ไหน
มันออนไลน์
สื่อเป็นร้อย
นู่นเขาอยู่นู่นหมดเขาอยู่สนามบิน
อยู่ไหน
ยังไม่มา
สื่อเยอะกว่าคนน้อย
เนี่ยเราจะเห็นนะครับ เราบรรดากองเชียร์นะครับก็มีป้ายไวนิลนะครับมีป้ายหลายๆป้ายเลยนะครับมาชูนะครับ มีข้อความเท่าที่อ่านได้นะครับ
ครับเบอร์ใหม่ครับ
ไม่เขาไม่ให้ไปเลย
ครับมันมัน
จะ
ไลฟ์มันตัดไปแล้วนะครับ
ตำรวจ ไป
ครับเดี๋ยวผมขึ้น stream ใหม่ครับ
ได้เขา ไอ้ที่เขาล้อมไว้ไม่ให้